เหตุผลที่คนรวยนะครับ ต่อให้มีเงินก็เปลี่ยนนิสัยลูกไม่ได้นะครับ คือเราไม่ได้ฟังลูกเรามากพอนะครับ สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือกฎ แปดสิบ ยี่สิบ ก็ใช้กับเรื่องนี้ได้นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการสนทนาในครอบครัวแนะนำให้ฟังครับ การที่เราฟังเขาคือการที่เราบอกเขาว่าเรารักเขา การที่เราฟังเขาคือการที่เราบอกเขาว่าเราเข้าใจสิ่งที่เขาเป็นอยู่นะ แม้ว่าเราไม่เห็นด้วยนะ กับสิ่งที่ลูกเราทำไม่เห็นด้วยกับนิสัยหรือพฤติกรรมบางอย่างของเขา แต่เราเข้าใจนะ และเราเข้าใจว่าทำไมเขาถึงคิดหรือทำสิ่งเหล่านั้น ถ้าเราทำแบบนี้นะครับ ผลสุดท้ายการที่เราฟังเขามากๆ จะเป็นการนะครับช่วยเปลี่ยนเขา หรือแม้แต่นะครับสามารถโน้มน้าวให้ลูกของเราเนี่ยเปลี่ยนนิสัยบางอย่างได้เลยนะครับ แต่ต้องเริ่มจากการฟังก่อนนะครับ ที่บ้านผมก็เป็นแบบนี้นะครับ ผมนะครับจะเน้นฟังก่อน เขาแค่บางครั้งอยากจะระบาย หรืออยากจะให้ผู้คนฟังทัศนคติของ